เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในวันนี้เราจะ อยู่ในช่องเติ้ลทีวีสตูดิโอนะฮะขี้เกียจละ ยังไม่เปลี่ยนชื่อด้วยช่างมัน วันนี้เราจะไปรีวิวการมาสอบแค่3คนนะ แต่ว่าสอบนี่คือสอบตอนนี้ยังมีอยู่แค่2คนนะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะอีกคนหนึ่งยังไม่มา เหนื่อย เขาให้สอบที่บ้านกันแต่ผมสอบที่โรงเรียนโคตรเท่ ไม่ใช่อะไรขี้เกียจอยู่บ้านนะ มันมาอย่างเนี้ยทำไมอ๋อมาแล้วมาแล้วรองเท้าอยู่ข้างหน้าห้อง เพิ่งขี่รถมาเสร็จเลย เฮ้ย2คนแล้วเหรอมันมาพร้อมกันแล้วเหรอเนี่ยดีว่ะ สุดยอดสุดยอด ไปดูกันว่ามากี่ตัว ฮัลโหล
กูว่าแล้วกูกำลังจะพูดเลยเมื่อไหร่เฮียเติ้ลจะมาวะ
มาช้าเฉยๆแหละวันนี้ตื่นสาย ปกติตื่นตี 5วันนี้ตื่น 6 โมง 6:50 โคตรยีนนี่ โอ้ย
ฮัลโหล
ไอ้อะ ขอเฮียก่อนไอ้เฮียก่อนมึง กูว่าแม่งมาช้าแน่เลย แม่งมาแค่นี้จริงๆอะ
ฮัลโหล
ไอ้ที่กูลืมเช็ดกล้อง
เอางง
<laughs> ถ่ายมาตั้งการนี้แย่ลืมเช็ดกล้อง
ฮัลโหล
แล้วคำอันนั้นน่ะคำอะไรนะอะไรหัวดอไอหัวดอ <laughs> ไปแค่นี้แหละไอ้เหี้ยได้คลิปละ1คลิป <laughs>